สวัสดีค่ะ หนูชื่ออเนตตานามสกุลคอชกา ห้องป.1/1 กไก่ เลขที่ 30 วันนี้หนูจะเล่านิทานเรื่องแม่ไม่ตามใจเพราะรักลูก โอเค หนูจะเล่าให้แล้วนะคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มันมีแม่ไก่ตัวหนึ่งกับลูกไก่5ตัว วันหนึ่ง แม่ไก่เอาลูกไก่ไปซื้อของ ลูกไก่แต่ละตัวอยากได้ของของตัวเอง ลูกตัวที่หนึ่งอยากได้ช็อกโกแลต ลูกตัวที่สองอยากได้โดนัท ลูกตัวที่สามอยากได้ไอติม ลูกตัวที่สี่อยากได้แครกเกอร์ ลูกตัวที่ห้าอยากได้โยเกิร์ต ตอนเข้ามาแล้วเจอแม่หมู แม่หมูบอกให้ชิมสตรอเบอรี่ฟรี ลูกๆก็เลยวิ่งไปซื้อของที่เขาอยากได้ ตอนแม่ไก่เจอแล้ว แม่ไก่โกรธและบอกให้อยู่ด้วยกัน แค่มีวัวประกาศว่า โนแถโนซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แม่ไก่ก็เลยวิ่งหนี วิ่งไปซื้อพูดผิดนะคะ และลูกไก่ก็วิ่งหนีเอาอาหารไปอีกครั้งหนึ่งไปซื้อของที่เขาอยากได้ ตอนลูกๆจะซื้ออยู่แล้ว แม่ก็วิ่งมาพอดี และบอกว่าแม่จะไม่ซื้อของนี้ ของที่ไม่มีประโยชน์ ลูกๆก็เสียใจคิดว่าแม่เป็นไม่ดี ไม่ซื้อแค่ของที่แม่ชอบอย่างเดียว แค่ตอนถึงบ้าน แม่ทำอาหารอร่อยให้ ตอนลูกดมหอมมาก ตอนลูกกินลูกก็ชอบ โอเค นิทานนี้จบแล้วค่ะ นิทานนี้สอนว่า พ่อแม่ไม่ควรตามใจลูก และบางครั้งไม่ตามใจมันจะดีด้วย ขอบคุณค่ะ